สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมที่ เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับ ออยู่กับช่องพจน์คนยโสนะครับ YouTube แล้วก็ แฟนเพจนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้อยู่ที่ตลาด มือสองนะครับ ตลาดแบกับพื้นนะครับ ตลาดแนวนี้ผมมาบ่อยนะ ที่นี่ก็ ตำบลเทพารักษ์นะครับ ตลาดสังกะสี สมุทรปราการนะครับ ของเก่าของมือสองของสะสมตลาด แบกับพื้นแบบนี้นะครับ เป็นตลาดในตอนเย็นนะครับ ผมมาวันอาทิตย์นะครับ ตลาดนี้อาจจะมีหลายวันนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ
สิบบาทเลยจ้า
เดี๋ยว ถามพ่อค้าก่อน วันนี้เจอฝนยังครับ เจอฝนยัง
เจอเจอรอบนึงค่ะ
เจอ
เจอแล้ว เจอไปแล้วรอบหนึ่งแต่เช้าเลย
เจอรอบ
ตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อ คือต้องบอกว่าเอ่อ เอฟ ซี ถามว่าตลาดนี้มันมีวันไหนบ้างอะ
มี
อังคาร
อังคาร แล้วก็
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ทุกเสาร์อาทิตย์
อ๋ออ๋อโอโอโอเคครับ วันอาทิตย์คนเยอะนะครับขอบคุณนะ
สิบบาทเลยจ้า
ขอบคุณครับ สิบบาท สิบบาทก็ซื้อได้เนี่ย เห็นไหม ของเขา <laughs> ตลาดนี้ถูกสุดแล้ว โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับ คนเยอะนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ของมือสองของ หายากนะครับ ต้องมาตลาดนี้เลย เอ่อบางส่วนผมอาจจะไม่ได้พูดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คนเยอะนะครับ ตะโกนดังมากไปเดี๋ยวเขารำคาญเอา นี่เขาควายยังมีเลย เดี๋ยวนะ อู้คาราบาว เขาเขาแพะเขาแกะเขาควายนะครับ ของเก่าของสะสมนะครับ คืออ่าตลาดแนวนี้ก็เป็นตลาดวินเทจนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้นก็คือ อ่าเก่าเก็บ เก่าเอาไปใช้ได้นะครับ คือ ต้องบอกว่าบางท่านบอกว่า เอ๊ะเขาจะซื้อไปทำอะไรนะครับ ผม ตอนแรกผมมาเดินตลาดแนวนี้ ผมก็ค่อนข้างงงนิดนึงนะครับ เพราะเป็นตลาดของเก่าแล้วครับ เก่าจริงๆนะครับ สวัสดีครับ <laughs> พ่อค้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ วันนี้ก็จะมาหาป่านัดด้วยนะ ยังหาป่านัดไม่เจอนะครับ คือ ป่านัดก็จะมาเดินตลาดที่นี่ประมาณ วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ วันพฤหัสป่านัดก็อยู่ที่ตลาด ตลาดไทยนะครับ ตลาดไทยฝั่ง ส่วนที่เป็น ตลาดคลองถมนะครับ ทุกวันพฤหัสนะครับ ตลาดไทยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไป เพราะว่า ไม่ได้หยุดงานนะครับ นี่นะครับ ตลาดนี้ก็เป็นตลาด มือสองแล้วก็มีฝั่งโน้นเป็นเสื้อผ้าแล้วก็พวกของใช้ของกินต่างๆนะครับ โอเค อันนี้มัน เป็นหยกเหรอครับสวยมาก งานสวยมาก
เอาดิพี่เดี๋ยวรถไปหน่อยไปเดิมนะ จริงๆอะผมเปิดพันเก้า เปิดเปิด เดิมเลยเหรอ ประเดิมเลยนี่เพิ่งจัดเสร็จ จริงๆผมเปิดพันเก้านี่พี่ใช้นิ้วชี้อะดินิ้วชี้นิ้วชี้อยู่ไหนดีดเลย กดลงกดลงเนี่ยอ่ะใช่ เออเป็นออโต้
นะครับวันนี้ก็ถือว่าตลาดค่อนข้างเบาบางนะครับโล่งเป็นบางจุดนะครับเพราะว่า ฝนกระหน่ำลงมาในช่วงเช้านะครับพ่อค้าแม่ค้าก็กลัวกันนะครับ ตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับ สามารถค้นหาทาง Google Map ได้นะครับในการค้นหาในจุดนะครับพิกัดนะครับ คือบางทีบางคนบอกว่าพิกัดอยู่ตรงไหนนะ ผมก็บอกว่าให้ค้นหาทาง Google นะครับ Google นะนี่ ต้องการเดินตลาดแนวนี้นะครับ ตอนเย็นๆนะครับจนถึงประมาณสักสองสามทุ่มนั่นแหละผมว่านะครับแต่ผมไม่ได้อยู่ถึงขนาดนั้นนะ ผมอยู่สักประมาณห้าหกโมงผมก็กลับแล้วนะครับ มาเดินช่วง อ่า ประมาณบ่ายสามก็ค่อนข้างร้อนนะครับร้อนสามโมงสี่โมงนะ นี่นะครับถ้วยโถชาสแตนเลสต่างๆนะครับ ออกกำลังกายก็มีนะ เนี่ยครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูนิดหนึ่งคนลุมเยอะ อ๋อ พวกเครื่องมือช่างนะครับ นะอ่ะ เดินดูไปด้วยกันนะครับ อาจจะไม่ต้องพูดเป็นบางส่วนนะครับคือจริงแล้วผมไม่อยากใส่ดนตรีนะ ในการทำคลิปนะครับผมพยายามที่จะถ่ายสดนะครับแล้วก็ พูดคุยกับท่านผู้ชมแบบสดๆนะครับคือไม่ต้อง ไม่ต้องพากย์เสียงแล้วก็ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์อะไรมากมายนะครับในการทำคลิปของผมนะครับ ถ้าท่านใดเคยรับชมก็จะรู้นะครับว่า ผมถ่ายคลิปแนวสดๆนะครับคือไม่มีการ ตัดต่ออะไรมากมายนะครับ ถังแก๊สก็มีนะ ไป เดินเข้าด้านในนะครับแดดกำลังร้อนเลย จักรยาน มือสองเสื้อผ้ากระเป๋านะครับ นี่ รองเท้านาฬิกานะครับ เนี่ย ร้านนี้ก็เรียกว่า มีครบนะครับ เตารีดก็มีนะ แอมลำโพง เสื้อผ้านะครับ อันนี้อะไรมอเตอร์ไซค์นะครับพวก เอ่อ อะไรต่างๆของรถมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะครับ มีอยู่ตลาดหนึ่งนะที่แบบอะไรรถมอเตอร์ไซค์เยอะมากตลาดบางแก้วนะครับไปมาแล้ว ถ้าท่านใดอยากจะรู้ว่า อะไรรถมอเตอร์ไซค์เยอะขนาดไหนต้องไปดูตลาดบางแก้วนะครับตลาดบางแก้วนี้เยอะจริงๆนะครับ ตลาดบางแก้วนี้จะหนักไปทางอุปกรณ์ช่างแล้วก็ อ่า อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับเยอะจริงๆนะครับ ตลาดนี้ก็จะเป็นแนวนี้นะ พวกตัวการ์ตูน ตัวการ์ตูนต้องไปดูที่คลองถมนะครับเยอะ ครับตรงนี้ก็มีนะครับคือ โมเดลการ์ตูนนะครับโมเดลการ์ตูน ก็ถ้าท่านใดรับชมนะครับคลิปของ อ่าผมที่เสนอ อ่าที่จำหน่ายโมเดลการ์ตูนนะครับก็ตลาดคลองถมตอนกลางคืนนะครับที่นี่ก็มีนะครับก็ อ่าเป็นบางส่วนนะครับโมเดลการ์ตูนดังๆนะครับหงอคง การ์ตูนญี่ปุ่นนะครับผมนี่ ก็มีครับแล้วก็เป็นของสะสมนะครับอันนี้ อันนี้ต้องบอกว่า แนวคันทรีเลยนะครับนี่ ต้องเดินให้ทั่วๆ ฝั่งนี้จะเป็นอุปกรณ์ช่างซะมากกว่านะครับพวกอะไรต่างๆนะครับ พวก <laughs> เครื่องซักผ้ามือสองก็มีนะครับ นะตู้เย็นก็มีนะเนี่ย ผมไม่เคยเดินมาฝั่งนี้นะครับตู้เย็นก็มีนะครับตู้แช่ก็มี เป็นพวกมือสองนะครับก็มาต่อราคาหรือว่ามาซื้อได้นะครับ เอ่อฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินดูสักหน่อย ถ้าเป็นฝั่งโน้นก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ เสื้อยืดสีพื้นตัวละสิบบาทนะครับ โอ้ทำไมมันถูกจังล่ะครับ สิบบาทนะครับ เสื้อยืดสิบบาท เสื้อลายตัวละสิบบาทนะครับ ตัวละสิบบาทนะครับผม โอ้ถูกมาก ครับผมก็ตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับ เสื้อยืด ตัวละสิบบาทนะครับ เนี่ย มีเงินสิบบาทก็ สามารถเป็นเจ้าของเสื้อได้ตัวไหนสิบบาทครับ อ๋อฝั่งนี้นะครับฝั่ง
ผ้าพื้นเรียบๆแบบนี้
อ๋อตัวแบบนั้นนะครับสิบบาทนะครับผมด้านนู้นนะครับ คือมีเงินสิบบาทก็ซื้อได้นะครับ อันนี้ก็เป็นยี่สิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะอันนี้ยี่สิบจะเป็นสกรีนครับ
อ๋อเสื้อสกรีนนะครับยี่สิบบาทนะครับผม ตลาด ตลาด สังกะสีเทพารักษ์นะครับก็เป็น ตลาดมือสองของเก่าของวินเทจนะครับอันนี้เป็น ผมว่าเสื้อใหม่นะมันก็ไม่ได้เก่าอะไรมากมายนะเนี่ย ตัวละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับเป็นเสื้อประมาณเขา สีพื้นนะครับสีพื้นแล้วก็เป็นพวกเสื้อสกรีนต่างๆนะครับ สิบบาทยี่สิบบาทนะครับผม
โต๊ะทำงานลูกกุญแจโซโลโซเล็ก เราบริการรับทำลูกกุญแจให้ท่านรวดเร็วทันใจใช้เวลาไม่เกินสามนาที
ครับผมส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ขายพวก เสื้อผ้านะครับ ผมดูแล้วมันก็เหมือน เสื้อผ้าใหม่นะไม่ใช่ว่าเสื้อผ้าเก่านะครับ คือถ้าจะเป็นส่วนที่เป็นวินเทจก็จะต้องฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้าของใหม่แล้วก็ ของกินต่างๆนะครับ
ภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางตอนบนเราต้องไปบริการกันทุก
ถ่ายนานไม่ได้
เพื่อกระจายข่าวบอกข่าวสารดีๆให้กับบรรดาพี่น้อง
เนี่ยนะครับฝั่งโน้นก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ
สมุนไพรมาบริการกัน
รองเท้านะครับ มือสองหรือมือหนึ่งไม่แน่ใจนะแต่คนซื้อเยอะมาก สวยแล้วเนี่ย โอ้เท่าไหร่วะ ฝั่ง รองเท้าก็เยอะนะครับรองเท้ามือสองนะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นประมาณเสื้อผ้ามือสองนะครับผม เนี่ยด้านหลังนะครับ คือต้องบอกว่าวันนี้ตลาดค่อนข้างจะกลัวฝนแล้วก็เลยมืดๆไปนิดนึงนะครับ นี่ ตัวละแปดสิบ คนก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าของเอ่อค่อนข้างจะไม่ค่อย หนาแน่นสักเท่าไหร่นะครับ แต่คนเดินเยอะนี่นะครับตลาดนะครับพื้นที่ตลาดนะ โอเคนะครับวันนี้ก็ <coughs> พาเดินตลาดสังกะสีนะครับ อาจจะเดินยังไม่ทั่วเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเดินดูฝั่งนี้นิดนึง ไม่เคยเดินมาฝั่งนี้นะ ตลาด พวกเสื้อผ้านะครับ ไม่ค่อยได้เดินมานะ ถ้าท่านใดที่จะมาซื้อเสื้อผ้าก็ต้องเดินทะลุมาด้านหลังนะครับ ฝั่งนี้เป็นเสื้อผ้า มือสองแล้วครับผมว่านะ ดูแล้วมันก็สภาพดีอยู่นะแต่ไม่รู้เขาขายยังไง ตัวละเท่าไหร่ก็ไม่รู้ สิบบาทยี่สิบบาทนี่แหละคิดว่านะ เนี่ยครับ นี่ครับเสื้อผ้ามือสองนะครับฝั่งนี้นะ โอเคครับ